สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง วันที่ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในทุกๆคำคอมเมนต์นะครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ Eight of Wands 8 ไม้เท้างานที่เข้ามีมามากมายในวันนี้ชาววันอาทิตย์นั้นก็ต้องจัดการในการวางแผนจัดลำดับความสำคัญของงานนะครับอันไหนก่อนอันไหนหลังเพื่อที่จะให้งานนั้นเป็นไปได้ด้วยดีและเกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นตามเวลาที่เหมาะสมจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของ การงานเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานเสริมที่มีเข้ามางานสื่อสารออนไลน์ต่างๆก็จะทำให้ได้รับความเจริญเติบโตมีการขยับขยาย ดำเนินไปอย่างรวดเร็วบางท่านนั้นอาจจะมีการติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือบางท่านก็อาจจะมีการเดินทางไปยังต่างประเทศเพื่อไปทำงานไปประจำหน้าที่ที่นั่นนะครับ The Magician งานที่เป็นโครงการใหม่ๆก็จะดำเนินการ เป็นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นงานที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนหรืออาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็ตามนะครับก็สามารถสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถด้วยความเฉลียวฉลาด เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles สิ่งที่คิดที่คาดหวังวางแผนในการเตรียมการเอาไว้นะครับก็ จะได้นำ มาดำเนินการให้เป็นรูปมาทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเกิดขึ้น นะครับ ที่ได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นช่วงวันเวลาของการที่จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆบางคนนั้นก็อาจจะได้นำงานอดิเรก ขึ้นมาพัฒนาเป็นงานอาชีพที่จะสร้างรายได้ให้เกิดความมั่นคงต่อไป ในเรื่องการเงินนั้นจะมีการขยับฐานะสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม เงินก็จะมีเหลือเก็บออมมากขึ้น งานที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ก็นำเงินเข้ามาหลายๆช่องทาง ทั้งการใช้วาจาก็สามารถที่จะสร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้นที่ดี แต่รายจ่ายของชาววันอาทิตย์ก็มีมากมายเช่นกันนะครับหาเงินเก่งแต่ก็ใช้จ่ายเงินเก่งเช่นกัน ในเรื่องความรักนะครับคนโสด ได้พบคนมากมายด้วยมีเสน่ห์ แต่ก็เป็นการคุยกันไว้เท่านั้นนะครับก็ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกับผู้ใดง่ายๆความสัมพันธ์ก็ยังเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอยู่เท่านั้นเอง คนที่มีคู่ความรักก็ดูจะจืดชืดไปบ้างนะครับวันนี้ ด้วยงานมากงานเยอะก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาในเรื่องของความรักนัก หรือบางคนนั้น ก็อาจจะมีการเข้าสังคมมีการสังสรรค์บ่อยๆก็อาจจะ ปล่อยให้คนที่ บ้านนั้นรอคอยด้วยความเหงาขึ้น นะครับส่วนคู่ที่มีความรักดีๆก็จะมีการพัฒนาความรักนั้น อาจจะมีการ กิจกรรมในเรื่องของการไปเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์รักให้ดียิ่งขึ้น ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ Eight of Swords 8 ดาบการงานของชาววันจันทร์วันนี้งานนั้นอาจจะมีปัญหาให้เกิดความอึดอัดใจขึ้นนะครับหรืออาจจะสร้างความกดดันให้พอสมควร หรือวันนี้อาจจะถูกปิดกั้นในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆพูดอะไรไปบางทีก็ไร้ความหมายนะครับ หรืออาจจะ ขอนิ่งเงียบเอาไว้ก่อน เพื่อให้อะไรมันดีขึ้นนะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้า การงานที่ประสบความสำเร็จจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น หรือได้ทำงานกับผู้ที่เก่ง ก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นฝีมือเห็นความสามารถ ที่ สามารถเห็นได้เสมอๆก็จะมีการมอบหมายในเรื่องของงานสำคัญสำคัญนั้นให้รับผิดชอบ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาใช้กับการทำงาน ก็มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆเพื่อ ที่จะให้การงานนั้นมีความเติบโตมีความก้าวหน้าที่ดี ในเรื่องการเงินก็มีเงินเข้ามาที่ได้จากการทำงานล้วนๆนะครับในวันนี้เงินที่เข้ามาจากการทำงานยิ่งขยันทำงานก็ จะได้เงินมากยิ่งขึ้น ทำการ ทำงานที่เงินสร้างรายได้ให้มีเข้ามา แม้วันนี้อาจจะมีเรื่องกังวลใจอยู่บ้างกับรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ ที่อาจจะทำให้มีรายจ่ายเยอะก็อาจจะมีความคิดกังวลอยู่ และระวังในการที่จะ ทำการค้ำประกัน ให้กับผู้ใดนะครับที่อาจจะ กลายเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการ ใช้จ่ายชดเชยแทนก็ได้นะครับก็ขอให้ดู ด้วยความระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอใครที่อาจจะเข้ามาคุย แต่ความรักก็ยังไม่ได้แน่นอนอะไรนะครับบางคนก็พบกัน รู้สึกดีๆแต่ก็ได้เพียงมองนิ่งๆเท่านั้นก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในเรื่องของความสัมพันธ์รักแต่อย่างใด คนที่มีคู่ส่วนมากก็จะใช้เวลาเอาแต่ทำงานนะครับก็ทำให้ความรักนั้นอาจจะมีความหลงลืมไปบ้าง แต่ก็ยังทำหน้าที่ดูแลกัน ดีอยู่นะครับ บางคู่ก็ให้ระวังนะครับกับการ มีสิ่งกดดันเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นก็ควรจะนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับ จะดีที่สุดถ้าขยับกระเยื่อนมากไปก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดความเจ็บปวดในสัมพันธ์รักมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ Seven of Wands 7ไม้เท้าการงานของชาววันอังคาร งานที่ต้องใช้ความพยายามที่ต้องทุ่มเททั้งทางกายทางใจนะครับเพื่อให้งานนั้นเกิดความสำเร็จ ซึ่งต้องเหน็ดเหนื่อยตามลำพังวันนี้ก็อาจจะมีงานในเกี่ยวกับงานหรือว่างานประมูลเพื่อในการช่วงชิงโอกาสในเรื่องของการงานให้มีเข้ามาบางคนก็ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนั้นก็อาจจะเจอคู่แข่งขันที่มีมากขึ้นนะครับก็ต้องมีการปรับใช้กลยุทธ์ในเชิงธุรกิจของตนเองเพื่อที่จะให้ได้รับชัยชนะเกิดขึ้นนะครับ The Sun ก็เป็นวันที่ดีๆในเรื่องต่างๆที่มีเข้ามาให้กับชาววันอังคารนะครับ แม้ว่าเรื่องงานก็ตามก็เป็นโอกาสดีๆใน ใครที่มีการว่างงานอยู่ที่ผ่านมานะครับก็อาจจะได้มีโอกาสได้รับโอกาสในการที่จะมีงานทำส่วนคนที่ทำงานหรือมีธุรกิจอยู่แล้วนะครับก็จะมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้นเจ้าของธุรกิจก็มีกิจการที่มีการพัฒนาให้เติบโตมีการขยับขยายธุรกิจนั้นให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นนะครับ Three of Wands สามไม้เท้าก็จะได้รับ การเจรจาประสานงานกับหลายๆฝ่ายนะครับมีการวางแผนที่ดี ให้ดีที่สุดในเชิงธุรกิจการงาน มีความคิดที่แตกยอดมีเป้าหมายที่ดีที่มีเป้าหมายที่มั่นคงนะครับมีการวาดหวังเอาไว้ มีหุ้นส่วนที่ดีเกิดขึ้นหรืออาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีๆที่ร่วมกันด้วยความรักด้วยความสามัคคีที่จะส่งผลให้การงานนั้นออกมา ในทิศทางที่ดีนะครับ การเงินก็เป็นวันดีๆในเรื่องของการเงินที่มีเข้ามา มีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวที่ดีมีเงินเข้ามามากมายยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็น บางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเข้ามาให้ชื่นใจนะครับได้ข่าวดีๆในเรื่องของการงานการเงิน บางทีเด็ก อาจจะนำโชคลาภเข้ามาให้หรือบุตร หลานบริวารที่จะนำพาข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจในวันนี้นะครับ ในเรื่องความรักก็จะเป็นวันดีๆในเรื่องของความรัก ก็จะเป็น วันที่เจ้าคนโสด บางทีก็ อาจจะได้พบเจอรักที่ดีๆในวันนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับส่วนคนที่มีแฟน มีคู่กันแล้วนะครับก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้มีความสุขใจมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการวางแผนที่ดีในเรื่องของอนาคตที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ขอชาววันอังคารมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ Eight of Pentacles 1เหรียญการงานของชาววันพุธนะครับงานที่มีการเริ่มต้นทำก็จะเกิดความสำเร็จสู่ความรุ่งเรืองสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ดีในอนาคตนะครับก็เป็นวันเวลาที่ได้โอกาสที่จะแสดงฝีมือแสดงความสามารถ และก็จะได้รับการยอมรับที่ดีเกิดขึ้นนะครับ Three of Swords 3 ดาบ แต่การทำงานก็ต้องรู้จักในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในปกตินะครับอย่าคล้อยตามกับสิ่งรอบข้าง ที่บางทีในที่ทำงานนั้นบางทีเพื่อนๆร่วมงานนั้นอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นในจิตใจก็ได้ถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจไม่รู้จักในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ก็อาจจะส่งผลทำให้การงานนั้นเสียหายเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ Six of Wands หกไม้เท้า ความสำเร็จ ก็เกิดขึ้นด้วยความเพียรพยายามที่ใช้ทั้งกายและใจทุ่มเททำงานอย่าง เอาจริงเอาจังด้วยความมุ่งมั่นนะครับแม้ว่า จะต้องใช้เวลาในเรื่องของการรอคอยก็ตามนะครับบางคนที่มีการสมัครงานเอาไว้ที่จะเข้าทำงานในองค์กรต่างๆหรือว่าในรัฐวิสาหกิจจะเข้ารับราชการใดก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้น ในเรื่องการเงินนั้น ก็มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเกิดขึ้น ที่อาจจะได้รับเงินก้อนโตมีข่าวดีๆในเรื่องของเงินต้องทองเข้ามานะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่บางทีได้ลาภแล้วก็อาจจะเสียลาภได้เช่นกันนะครับอาจจะเข้าทำราได้อย่างเสียอย่าง ก็ระวังนะครับที่อาจจะเกิดการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงิน ถูกหลอกทรัพย์สินในสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนในเรื่องความรักนะครับคนที่โสดบางที ความรักก็อาจจะเข้ามาโดยบังเอิญนะครับหรืออาจจะได้พบกับคนที่มีฐานะดี แต่ก็ระวังด้วยนะครับที่อาจจะไปเป็นรักแทรกซ้อน รัก ไปเสียบกลางระหว่างของใครเข้าก็ได้เช่นกันนะครับ คนที่มีคู่แล้วใน ผู้ที่มีความรักมีความมั่นคงที่ดี ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับที่วันนี้บางทีอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ ใช่ว่าจะเกิดปัญหาเสมอไปนะครับแต่ว่า เมื่อไพ่สามดาบขึ้นมาก็ให้มีความระมัดระวังไม่ประมาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับก็ขอให้ชาววันพุธมี สุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดี การเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ Six of Cups 6 ถ้วยการงานของชาววันพฤหัสบดีนั้น บางคน ก็อาจจะมีการหวนกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมนะครับเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีพที่นั่น บางคนก็อาจจะมีการนำงานเก่าๆที่ยังค้างอยู่นะครับที่ยังไม่ทำสำเร็จนั้นนำขึ้นมาปัดฝุ่นทำสะสางกันใหม่เพื่อที่จะให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนก็อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะครับที่อาจจะพบเจอกันแล้วก็มีการชักชวนนะครับ เพื่อที่จะให้ไปทำงานร่วมกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญ การลงทุนทุ่มเท ในใช้ความเพียรพยายามที่ได้ทำมานะครับก็เป็นโอกาสดี ที่จะได้รับผลผลิตเกิดขึ้นเป็นการรอคอยดูผลของความสำเร็จนะครับว่าจะได้รับผลออกมา มากน้อยเพียงใดบางคนก็อาจจะมีการรอคอยในเรื่องของเงินปันผล จากการลงทุนเอาไว้ในปีที่ผ่านมานี้นะครับที่จะมีการแบ่งสรรปันส่วนกันเกิดขึ้น King of Swords ราชาถือดาบ มีสิ่งที่ไอ้ต้องคิดต้องไตร่ตรองในเรื่องของการตัดสินใจด้วยตัวเองที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็ต้องจัดการให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยซึ่งอาจจะต้องเหนื่อยต้องมีความเครียดเข้ามาบ้าง แต่ก็สามารถที่จะจัดการได้เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินก็มีการจัดระบบระเบียบในการใช้จ่ายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินขึ้นในวันนี้นะครับ ที่อาจจะ การเงินนั้นอาจจะหมุนเวียนไม่คล่องตัวเกิดขึ้นก็ได้ก็ให้มีความรอบคอบเข้าไว้นะครับ การรอคอยเงินก็อาจจะยังไม่เข้ามาตามนัด บางคน ลูกหนี้เก่าๆที่เคยหยิบยืมเงินไปก็อาจจะนำเงินมาส่งคืนให้ก็ได้นะครับในวันนี้ ในเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะกำลังคิดพัฒนาเพื่อนนั้นขึ้นมาเป็นแฟนก็ได้ บางคนก็อาจจะได้พบเจอกับรักเก่าในอดีตที่จะพบเจอกันใหม่อีกครั้ง ที่จะทำให้ความรักกลับมาสานกันขึ้นใหม่นะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็ค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับบางคู่ก็อาจจะมี คู่รักที่เคยรักเก่าก่อนนั้น อาจจะเข้ามาเป็นตัวปัญหา ให้ตานไฟเก่าคลุกรุ่นขึ้นมาก็ อาจจะมาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น กับคู่รักในปัจจุบันก็ได้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยความรอบคอบนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ Eight of Swords หนึ่งดาบ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้นก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นที่ต้องให้แก้ไขแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหายืดเยื้อให้เกิดความบานปลายเกิดขึ้น ไม่เป็นปัญหาคาราคาซังให้เกิดความหนักใจนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนั้นได้ด้วยดีนะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วย จะได้รับโอกาสใหม่ๆในการที่จะมีงานทำหรือได้รับหน้าที่ งานที่ตนชอบที่ตนรักนะครับอย่างงานบริการต่างๆงานการโรงแรมหรือว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของธุรกิจการค้าในร้านอาหารต่างๆที่จะมีเกิดขึ้นที่จะสร้างความรุ่งเรืองได้ด้วยดีนะครับ The Fool ทำอะไรที่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ๆหรือมีการทดลองทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะอยู่ในความเสี่ยงพอสมควรนะครับกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน บางคนก็อาจจะมีการงานที่เป็นงานอิสระเข้ามาให้ทำในวันนี้นะครับงานที่ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีข้อจำกัดให้เกิดความอึดอัดใจ กับการทำงานนะครับอย่างงานฟรีแลนซ์ต่างๆที่มีเข้ามาก็ทำให้เป็นงานที่ทำด้วยความสบายอกสบายใจทำด้วยความเป็นอิสระนะครับ ในเรื่องการเงินก็เป็นผู้ที่ หาเงินเข้ามาที่มีรายรับตลอดนะครับแต่ก็ใช้จ่ายเงินเก่งเช่นกัน ไม่ค่อยมีวินัยในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในวันนี้นะครับบางทีก็อาจจะใช้จ่ายเงินแบบเพลินจนลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับอาจจะใช้จ่ายเงินตาม อำเภอใจสักหน่อยในวันนี้นะครับที่ ใช้แบบอิสระ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถเกิดขึ้นก็ได้ที่อาจจะทำให้มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น ในเรื่องความรักนะครับคนวันศุกร์ที่โสด ก็อาจจะเจอรักแรกพบเกิดขึ้นที่อาจจะ คบกันแล้วก็มีการสู่การมั่นหมายได้ในอนาคตนะครับ แต่ได้คบใหม่ๆก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ต้องจัดการแก้ไขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่ก็ระมัดระวังนะครับวันนี้ที่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ที่เป็นปัญหาเริ่มต้นของการมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นก็ได้แต่ก็เป็นการทะเลาะกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะจบสิ้นลงได้ด้วยดีไม่เป็นปัญหาให้เกิดความการาคาซังในความรักความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ Temperance การงานของชาววันเสาร์นั้น วันนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในการปรับสมดุลมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลที่ดีกว่าเดิมนะครับเพื่อให้งานนั้นมีการดำเนินไปด้วยความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอาจจะมีการย้ายแผนกเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการย้ายโต๊ะย้ายห้องทำงานเพื่อให้เกิดฮวงจุ้ยที่ดีนะครับหรือการเจรจาใดๆก็อาจจะมีการต่อรองมีการประนีประนอมกันบ้าง เพื่อที่จะให้การเจรจานั้นสำเร็จลงตัวได้ด้วยดีนะครับ The Hangman การอดทนรอคอยบางอย่างนั้นก็ไม่อาจที่จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ทันทีทันใดก็จำเป็นที่จะต้องรอคอย รอระยะเวลานะครับ เพื่อ ให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นตามเวลาที่เหมาะสม สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นตามเวลาที่สมควรนะครับแต่การรอคอยก็อาจจะต้อง ใช้เวลารอคอยด้วยความ ทรมานด้วยความทุกข์ใจบ้างนะครับก็จำเป็นก็ต้องอดทนรอนะครับ Page of Swords เด็กถือดาบ ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ในวันนี้นะครับบางทีความคิดกังวลใจหรือปัญหาที่มีเข้ามาจุกจิก ก็อาจจะมาสร้างความหงุดหงิดขึ้นก็ ทำให้เสียอารมณ์เกิดขึ้นได้นะครับถ้าไม่รับอารมณ์ก็อาจจะทำให้ ส่งผลเสียในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ทำงาน อยู่ ในความมีสตินะครับ ในการเงิน หนาได้มาในวันนี้ก็ต้องจ่ายออกไป บางงานที่สำเร็จเสร็จสิ้นมีการมอบส่งงานแล้วบางทีเงินนั้น ก็ยังไม่ได้เข้ามาตามกำหนดการนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาที่ ทำให้ต้องรอคอยซึ่งอาจจะส่งผลถึงลูกน้องบริวาร ได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะรอรับเงินค่าจ้างอยู่นะครับ แต่เมื่อเงินนั้นยังไม่เข้ามาก็ทำให้ลูกน้องบริวารนั้นก็ต้อง ปล่อยรอไปด้วยนะครับที่ไม่สามารถที่จะ มีเงินมาจ่ายให้กับลูกน้องได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องความรัก คนโสด อาจจะได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนขึ้นที่อาจจะพบกันจากการเดินทาง แต่ถ้ายังไม่พบเจอใครในช่วงวันนี้นะครับคนโสดก็ยังต้องรอ อย่างโสดๆต่อไปนะครับส่วนคนที่ มีคู่แล้วนะครับก็ใช้ความพยายามในการที่จะปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับบางคู่ ก็ไม่ได้รัก แต่ก็ไม่สามารถที่จะเลิกได้ก็ต้องทนอยู่กันไปแบบทรมานจิตใจด้วยกันนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันเสาร์ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การอ่านป้าย24พยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดก็ได้อ่านครบทั้ง 7 วันเกิดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ